ไข่เจียวทอดหม้อน้ำปลาพริกเต้าหู้ไข่กรอบนอกนุ่มในจัดจ้านสุดๆ เมนูในใจใครหลายๆคนนะคะ แต่ว่าสำหรับแป้งเนี่ยชอบแบบใส่น้ำปลาพริกมะนาวมาก คือมันอร่อยจริงๆค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยคือเลิศมากๆค่ะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ นำไข่ไก่นะคะ ใส่น้ำปลา น้ำมะนาว พริกซอย ต้นหอม แล้วก็ตีให้เข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นใส่เต้าหู้ไข่ลงไปนะคะ ผสมให้เข้ากันแบบเบามือแค่คลุกๆนิดหน่อยก็พอค่ะ มาตั้งกระทะกันค่ะ ใช้หม้อก็ได้นะคะ ดูตามทรงกระทะเอานะคะ ใช้ไฟกลางพอน้ำมันเริ่มร้อนก็เทไข่ลงไปในกระทะเลยค่ะ ตรงนี้ปล่อยยาวๆเลยนะคะ อย่าไปขยับมัน พอเริ่มเสร็จตัวดีแล้วก็กลับด้านได้เลยค่ะ ไข่สุกดีทั้งสองด้านแล้วนะคะ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน จะบอกว่าอร่อยมาก แบบว่ารสชาติครบเครื่องแล้วนะคะ กินกับข้าวสวยแค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะ ใครสายไข่เจียวแบบแป้งอย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ